แตะแค่สามจุดแบบนี้ ดูนะ กลบใต้ตาได้แบบกริบอะ
ใครที่นอนดึกใต้ตาดำทำยังไงก็ดูโทรมต้องดูคลิปนี้ มาบอกความลับใต้ตากริบเหมือนคนนอนครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ไม่หนาสบายผิวแต่ปกปิด ไม่ตกร่องเนื้อดีมากในราคาที่แบบน่ารักคอนซีลเลอร์รุ่นใหม่จาก RAN นะคะ RAN Ultra Long Stay Concealer แหวนใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สี่ นะ พอดีผิวสุด แตะแค่ สาม จุดแบบนี้พอไม่ต้องเยอะไม่ต้องโบกเหมือนที่เคยใช้เอานิ้วเกลี่ยแบบง่ายๆให้ดูเนี่ยเห็นป้ากริบเลยไม่ต้องมี
ดูนะ ใต้ตาหายดำเลยแล้วเนื้อดีมาก
skill อะไรเยอะแยะคือเนื้อมันดีจริงๆอะเกลี่ยง่ายมากไม่ต้องถึงขั้นใช้แปรงเลย ปกปิดดีลองให้ดูอีกทีกับรอยสิวเนียนมากหายไปเลย
เนียนมาก
แล้วได้ผิวที่ไม่ได้ matte แห้งแต่ดูเป็นธรรมชาติแถมติดทนเกาะผิวดี ประหนึ่ง counter brand เป็นคอนซีลเลอร์ที่กดมาลองเล่นๆ แต่ใช้แล้วคือขึ้นแท่นลูกรักไปเลย แม่ป้อมคือแบบทำถึงจริงกด save ไว้แล้วไปลองชอบแน่นอนแท่งเนี้ยต้องมีติดกระเป๋า